เปิดข้อความเต๋อฉันทวิชช์ถึงใหม่ดาวิกาหลังผ่านช่วงชีวิตที่หนักหนา หลังจากใหม่ดาวิกาโพสต์ภาพเบื้องหลังการทำงานซีรีส์เรื่องใหม่ที่ได้เวลา on air ว่า ตุ้มเราดีใจมากๆนะที่ได้รู้จักกับเธอหลังจากนี้ไปเธอจะอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของใจเราเสมอหวังว่าในวันหนึ่งเราคงจะได้เจอกันอีกไม่เคยคิดว่าจะอินกับบทนี้มาก จนทำให้เขามีชีวิตขึ้นมาจริงๆช่วงที่ถ่าย #เรื่องตลก69 The Series เป็นช่วงที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายกับใหม่มากมายจริงๆมันสอนบทเรียนสำคัญมากๆให้กับใหม่ว่าชีวิตเราไม่ได้มีแค่วันที่มีความสุขมันก็มีวันที่โคตรแย่เหมือนกันโพสต์นี้มีไว้เตือนใจตัวเองว่าเธอเก่งมากนะที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ไม่มีใครรู้จักเราเท่าตัวเราเองเลิกกดดันตัวเองแล้วหันมาภูมิใจในตัวเองบ้างนะเรื่องความผอมในช่วงนั้นที่ทุกคนสนใจและแสดงความเป็นห่วงกันมามากๆวันนี้ใหม่สามารถบอกทุกคนได้แล้วว่ามันมาจากความตั้งใจจะถ่ายทอดบทตุ้มในซีรีส์เรื่องนี้ให้เขามีชีวิตของตัวเองในแบบที่ทุกคนได้เห็นและใหม่เองก็ไม่คิดจะกลับมาผอมเบอร์นี้อีกแล้วถ้าไม่ใช่เพราะงานนะขอบคุณทุกความห่วงใยของทุกคนในช่วงเวลานั้นด้วยนะยังไงก็ขอฝากทุกคนบอกต่อกับคนที่ยังเข้าใจผิดด้วยนะจ๊ะอย่าลืมบอกพวกเขาด้วยว่าให้มาดูเรื่องตลก69กันเยอะๆวันที่6กันยายนนี้190ประเทศทาง Netflix ล่าสุดเต๋อฉันทวิชช์แฟนหนุ่มของใหม่ดาวิกาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์แฟนสาวว่าภูมิใจในตัวหนูเห็นถึงความตั้งใจและความทุ่มเทกับบทนี้มากๆจริงๆหนูผ่านช่วงเวลาที่หนักมากจริงๆตอนนั้นหนูเก่งสุดๆที่ผ่านมาได้ทุกอย่างเลยรักและเป็นกำลังใจให้หนูเสมอนะคะด้านสาวใหม่ได้ตอบกลับข้อความว่าขอบคุณค่ะที่รัก